マジでジャパン X。
มา โอ้ย มา ดูดีมากเลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับปราสาทซินเดอเรลล่าของเรานะครับก็เปิดไฟสวยงามมากเป็นบรรยากาศที่ดีมากระหว่างที่เรามา อยู่ตรงนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะก่อนที่เราจะไปดูพาเหรดในตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวเรามาเติมอาหารใส่ท้องหน่อยดีกว่า
ครับ
แล้วอาหารที่นี่ก็น่ารักด้วยดู
ฮะ
โชว์ อ๋อเบอร์เกอร์เป็นรูปมิกกี้เมาส์ด้วย
โอ้โห แม่คอนเซปต์เขาครบเครื่องจริงแม้กระทั่งอาหาร
เห็นไหมน่ารักเลย
ดูดีขนาดนี้พี่
อ่ะโอเค
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
กำลังร้อนๆเลยเดี๋ยวเรารีบกินดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปต่อแถวดูโชว์กัน
นะ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยเติมกำลังกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาดูพาเหรดกันแล้วแต่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นกันก่อนครับคือคนที่เขามารอดูพาเหรดเหมือนกับเราเนี่ย
ใช่
เต็มสองข้างทางเลยครับผม
โอ้โหดูนี่คือแถวตรงที่พาเหรดเขาจะวิ่งผ่านเนี่ยนะคะทุกคนนั่งกันเต็มสองข้างทางหมดเลยฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมที่นั่งของเราไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าพาเหรดเนี่ยมันจะเป็น electric parade ซึ่งเขาจะปิดไฟมืดหมดเลย
โอ
แล้วก็ตัวพาเหรด้เนี่ยก็จะมีไฟขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยไฟจากกล้องของเราเนี่ยก็อาจจะเปิดไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามถ่ายให้ได้ดีที่สุดแล้วกันนะคะเพื่อนๆ
ใช่ครับโอเคเราตอนนี้ถึงที่จุดนั่งดูของเราแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคนั่งเลยตรงนี้ แล้วมาแล้ว
ようこそ皆さん、光とファンタジーの世界へ。
ที่ไปหามาเมื่อเย็นนะเขาจำได้ด้วยอ่ะเขาจำพี่ได้
What a magical evening! Why, today is my own birthday. And yours. And yours. I'm wishing for the one I love to find me today. Oh, how adorable!
ว้าว เอาใจฉันไปเลย
イエーイ。最高最高。
Hello. So nice to see you.
Hi, how are you?
เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริง
เจ้าหญิงจัสมิน ฉันรักเธอ ทำไมเธอน่ารักขนาด
รักเธอเหมือนกัน เพื่อนๆครับ Electric Parade ของที่นี่นะครับบอกเลยว่าเทคนิคการเล่นไฟวิธีการประดับไฟของเขาเนี่ยมันไร้ที่ติจริงๆสวยงามมากๆนั่งดูใกล้ขนาดนี้ด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้แบบมันอลังการเข้าไปอีกสวยงามเข้าไปอีกแม่เด็ดจริงๆครับ
เจ้าหญิงลาพันเซลอ่ะเจ้าหญิงลาพันเซลก็น่ารักอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
ลาพันเซลลาพันเซล
อ๋อเรารักมาก
น่ารักน่ารัก
น่ารัก ทิงเกอร์เบล
นี่อุ้มก็ดูมาสักประมาณครึ่งทางของพาเลทแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือความเป็นระเบียบของคนดูนะ คือ แถวหน้านะเขาไม่มีการแบบว่าลุกขึ้นหรือว่ายืนเลยอ่ะเพื่อให้คนข้างหลังเนี่ยแบบได้มองเห็นนะคือทุกคนนั่งกันแบบเรียบร้อยมาก แล้วก็เชียร์กันอยู่ในที่ที่แบบเขามีเขตกั้นเอาไว้อ่ะดีมากๆบ๊ายบาย
โอ้ ยเป่ามนต์ให้ด้วย
Great to see you.
และนี่ก็คือบรรยากาศของ Electric Parade ที่ tokyo disney land นะคะ ที่เอามาฝากเพื่อนๆกัน เดี๋ยวเราไปดูโชว์อื่นกันต่อดีกว่า โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบา หลังจากที่เราดูโชว์ Electric Parade ไปแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็จะมาดูโชว์สุดท้าย
ครับผม
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมานะอุ้มว่าอยากแบบให้อยู่ถึงสุดไปเลยอ่ะ
ใช่ครับมาให้เต็มจัดให้เต็มทุกคิวนะฮะ
ใช่แล้วแล้วก็อันนี้นะคะ บัตรที่เราได้ทำ lucky draw เอาไว้เนี่ยก็นี่มานั่งตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าดวงไม่ได้แย่เลยนะ นี่นั่งก็ใกล้เหมือนกันนะ
เห็นเต็มวิวเต็มช็อตเลยนะครับรับรองว่าฟินแน่ๆอ่ะเดี๋ยวเราเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆดูนะครับ
โอเค รอเลย
Suddenly, there's a star that's glowing brighter anywhere you are. Once upon a time, a dream you had came true.
And I can fly. I'll touch every star in the sky.
มันมีหลาย ๆ เรื่องเลยเพื่อนๆ เขาก็จะเล่าเป็นเหมือนการเล่านิทานคือภาพที่เขายิงเข้าไปที่ตัวปราสาทเนี่ยนะคะ ทุกอย่างมันจะ match กันหมด match กับตัวปราสาททั้งหมด เนี่ยเห็นปะคือมีภูลอยขึ้นไปก็ลอยขึ้นไปแบบบนปราสาทอะไรเงี้ยคือแบบมันเลยทำให้เราดูแล้วมันแบบเหมือนสมจริงอ่ะมันมีมิติเนาะ
ใช่ใช่เขาแบบเขาจะวัดแบบเหมือนแบบพอดีกับสัดส่วนปราสาทด้วย
ใช่ทุกอย่างมันกลมกลืนกันไปหมดเลยเพื่อนๆดูดิน่ารักมากอ่ะ
Once upon a time, you made your own song. No matter how it's read or any way it's said, once upon a time is up to
โอ้โห เพื่อนๆ คือโชว์เมื่อกี้นี่คือแบบสุดยอดมากๆ
ใช่ครับ เป็นแบบว่าโชว์ที่เจ๋งอลังการและปิดวันที่ดีมากๆนะครับ เมื่อสักครู่นะครับตอนที่เราได้ดูนะครับ Electric Parade นะครับผมบอกว่าอันนั้นก็ฟินเหมือนกัน แต่หลายคนอาจจะคิดว่าต้องกลับแล้วจริงๆ ผมขอบอกเลยนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นอีกสักแป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงรอแป๊บหนึ่งได้ดูโชว์อลังการที่สุดแล้วของที่นี่นั่นเองนะครับและขอบอกเลยว่าโชว์เนี่ยระยะเวลามันนานมาก
ใช่แล้ว
แต่ในความรู้สึกของเรานะครับแป๊บเดียวจบแล้วว่าแบบเซ็งมากจบแล้วว่าอะไรอย่างนี้
มันสะกดจิตมากๆเพื่อนๆรับรองว่าเพื่อนๆดูแล้วนะโหจะสุดคุ้มเลยเป็นการปิดวันที่แบบดีมากๆเลย
ฮะ
สำหรับวันนี้นะพี่เขาว่าเรายืนอยู่ด้านหลังปราสาทแล้วเนี่ยเป็นการปิดวันที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วก็เป็นการปิดทริปในการเที่ยวครั้งนี้ของเรากันเลยดีกว่าโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ดูเราสองคนแล้วก็อยากจะดูพวกเราซ้ำๆนะคะสามารถเข้าไปที่ YouTube Channel Japan X TV Official ได้เลยค่ะ
หรือว่าอยากพูดคุยกับพวกเรานะครับสามารถเข้าไปคุยได้ครับทาง Facebook ของรายการเลยครับ
หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการเดินทางที่พักหรือร้านอาหารต่างๆนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Japan Holiday ได้เลยนะคะ
หรืออยากติดตามข่าวสารของพวกเราได้ทางโซเชียลมีเดียของช่องนาว26ได้ด้านล่างนี้เลยครับผม
ใช่แล้วค่ะพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์ 10 โมงครึ่งทางช่องนาว 26 สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ
ใช่แล้วครับนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ